สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮามา เลาะชมสวน ผสมผสานจ้ะ สวัสดีท่านผู้ชมก็ ไปย่างเบิงสวนป้าเตยมีหยังแหน่รอบนี่ ช่วงหน้าฝน
นี่แม่
หญ้าก็สิเกิดหลายแหน่พี่น้องช่วงนี้
ไม่ตาย
ที่แนมเห็นนี่ก็เป็นดอกกระเจียวจ้ะ
มันบ่เป็นหน่วยเป็นหน่วย
มันเป็นดอกอยู่กำลังออกดอก
ไม่ได้มันยางมาเมืองพี่
กำลังปลูกอยู่สวนเฮาก็กำลังปลูกคือกัน ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวอยู่หันไม่อ้วนหลายเหี้ย
บ่ ไผว่า
น้องวิน
<laughs> น้องวิน ผักก็ยังมีหลายอย่างอยู่จ้ะ มะพร้าวเราเริ่มออกจันทร์แล้วพี่น้องนี่ แต่ว่าเราตัดใบตัดก้านมันออก
โอ้ ไม่ตายหาอีหยังก็เป็นเนี่ย
อัน
อ่านบ่ออก
ผัก อิหยังหนอ
นี่มันเป็นสีแนวเนี่ยกับสีแดงงาม
งามเนาะ
มันมาดอกใบเลย
ถามพี่น้องเฮาเบิ่งติล่ะคอมเมนต์ให้เพิ่นคอมเมนต์บอกแม่ก็บ่ฮู้ชื่อมันคือกัน เพิ่นปลูกใส่ถุงดำถุงซ้ำพี่น้อง
สูงซ้ำมันก็เป็นสีเหลือง สีเหลือง กับสีแดง
เด็ดใบมันออกกินเอา
ใส่เขาพร้อม
ท่วมหัว ท่านว่าพุ่นได้นี่เกือบท่วมหัว
เขาวางเขานำ
บ่แม่นเขาแกบ
แกบเขา
ใส่แกบนำ ปุ๋ยหมักนั่นล่ะเพิ่น
เขา
โทรศัพท์แม่แตกเด้นั่นถือดีๆเอามาแม่ถือเอง ไปย่างไปเบิ่งทางผุนต่อ พาพี่น้องเฮาชมสวน
ไปบังมา พี่ หลายเหี้ย
มีหยังแหน่ ป้าเตยบ่อยู่เลย
มีดอกไม้
ดอกไม้ก็งาม ป้าเตย พ่อเฉลียงเพิ่นไปอันขายของอยู่โรงพยาบาลบ่จักมื้อนี้วันพฤหัส บักพริกเพิ่นก็เป็นแดงๆอยู่พี่น้องมื้อนี้
แดงๆกับสีเหลือง
เพิ่นเฮ็ดแบบปลอดสารเด้อจ้ะเด้อแบบอินทรีย์เลยบ่แม่นปลอดสาร สวนนี่
ไม่ต่อยเมื่อเหือนเบิงมันสิเป็นเสียงแนวใด
อิหยังเสียงหยัง
เสียงโทรศัพท์
บ่
มันสิเป็นเสียงแนวใด้
โอ มันสิเป็นเสียงแนวใด
ไม่หอเหือน
เสียงสิมีเสียงลมบ่บ่
ลงว่า
เออ
มันสิเสียงลมนั่นล่ะ
เออ บักพริกนี่มาถ่ายรอบก่อนนี่
แม่ต้อยบักพริกต้นนี้เน่าวะ
ห่วยหลายเดือนแล้วเด้พี่น้องนี่บ่แม่น5-6 เดือนแล้วบ่จ๊ะ
แม่ต้อยมาถ่ายต้นนี้เนี่ย
ครับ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 
นี่ มันเน่าเบิดละ
เออ อุ้ยตัวเน่ายังสิให้ถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งอยู่เว้ย
ตัวเน่า
<laughs> ดอกกระเจียวว่าสิปลูกไปสุดเลยพี่น้อง
นี่ตัวใหญ่บ่แม่ต้อยใหญ่บ่เนี่ย
ออนซอนบักพริกเพิ่นกูดๆก็เป็นหน่วยดี
แม่ต้อยดอกกระเจียวงามบ่
งาม
ได้ยินเสียงใหม่เลย
ได้ยินใส่ไม้แล้วเนาะติดไม้ <laughs> อันนี้
แม่ต้อย
เออ
ถ่ายบางหันเนี่ยมันเป็นสีเหลืองกับสีแดง
นับเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยไผสิถูกรางวัลมันเอิ้นข่อยจักเทื่อบักอ้วนนี่ แม่ต้อยแม่ต้อยแม่ต้อยอยู่
อันนี้
อันนี้ก็ยังเป็นดอกให้เก็บผัดอยู่เรื่อยๆอยู่
เนี่ย
ผักอีหยังก็พี่น้องข่อยหลงแล้วล่ะชื่อมัน
คือเอกคือไอ ตรงเมืองนี้ไม่หมด ดอกไม้บุพเพ
บักพริกส่วนมากนี่สิถ้าอยู่ฮ่มก็สิงามอยู่เดะฮ่มแหน่แดดแหน่จ้ะ เพิ่นบ่มักแดดปานใดดอก โอ้เบี้ยบักฮุ่งหลายตัวนี้ ก็บ่มักน้ำหลายนำ
ตัวนี้ขม
ตัวนี้ขม นี่ผักกูดตัวนี้ผักกูด
ตัวนี้มันขม ผักกูดมันขม
เออเราปลูกใส่อันถุงซ้ำไว้ ไปเบิ่งทางพุ่น
นี่
ว่าสิมาหาอันเบี้ยผักนำเลาไปปลูก
ตัวนี้เป็นดอกแล้ว
เจ้าของเราบ่อยู่ซ้ำ
เป็นดอก
รกคือกันพี่น้องสวนไผก็ได้ช่วงนี้เพราะว่ามันฝนตกแหน่
หญ้าปลูกใส่กระถาง
โอ้บ่แม่นหญ้า <laughs> หญ้ามันหลาย ป้าเต้ยอยู่ไหนบ่จักไปเบิ่งไป
ป้าเตยอยู่ไหน ป้าเตยได้ยินเสียงละ
นี่สิขอเอาแหนแดงเพิ่นไปอีกอยู่เอาไปมื้อนั้น
นี่
มันบ่ยัง
ใส่เหรอ
มันตายเบิด
บ่อยู่เลย
นี่เด้นี่
นี่ พอเอากระโตมานั่งบ่ม
แล้วปลูกใส่ถุงไว้เออ ผัก เคลพี่น้องคะน้าเคลนั่นบ่ ยองๆนี่ ปลูกใส่ถุงไว้
ปลูกใส่กระถางได้ตัวนี่ เห็นไหมกระถาง
หน้าฝนนี่ปลูกผักหยังก็ยากแหน่อยู่ลำบากอยู่ ไปทางพุ่นต่อปะ
ผักงิ้วตายเบิดแล้ว
เออต้นกล้าผักเราก็บ่ได้กล้าไว้เพาะไว้ ถ้าบ่ปลูกในโรงเรือนก็ยากแน่
เพิ่นอยู่ทางไหน ว่า
อากาศก็ร้อน
แม่ต้อยเพิ่นอยู่ทางไหนบ่
ร้อนคัก เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ต่อ
ไปเบิ่งเพิ่นก่อน
ป้าเตยอยู่ในสวนทางผีบ่ พี่สวนนี้เป็นสวนหน่อไม้เราบัดนี้พี่น้อง
ผู้อีหยังแลนวะ
พื้นที่ 3 ไร่กว่า ปลูกผสมผสานไว้แต่ว่าเฮ็ดแบบอินทรีย์ทั้งเบิดเลย
แม่ต้อย นี่ โอ้ ใหญ่แฮงว่ะ
โอ้ยหน่อไม้หลายแฮงพี่น้อง
ใหญ่แฮงว่ะ
เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้นี่สุดยอดเลยเด้นี่
ใหญ่แฮงว่ะ
ช่วงนี้หน่อไม้ก็สิออกหลาย ก็สิขายยากแน่จ้ะ
เกิดใหญ่แฮง เกิดใหญ่แฮงว่ะ
ส่วนมาก คน
ตึง
ก็สิปลูกกินแน่
ตึงตึง
ต้องเฮ็ดเป็นหน่อไม้ส้มจั่ง
โอ้ แม่ต้อยมาขามันนี่นี่
ได้ราคา บ่ขาดอกมาเลยมาเลยมาเบิ่งป้าเต้ยอยู่พี่บ่ พี่นะเป็นไผ่เลี้ยงเลยจ้ะม่วนนี่
มันเป็นความผิด
ไผ่เลี้ยงน้อย เห็นแมงอีหยังบ่ให้แม่ต้อยขา บักนัด ปัตตะเวียสีทองเพิ่นว่าตัวนี้
นั่นอันนึง
เออ
แต่สิเกิดเป็นหน่วยอ่ะ
แม่ปลูกอยู่หน้าอยู่กำลังเป็นหน่วยคือกัน
ดูหน้าบ
ออกหน่อหลายสู่อันเลย
่เกิดดอกซ้ำนี่นึงมันเป็นหน่วย
สู่เงาเลย
เรียกกบไผ่
โอ้ทางนี้เพิ่นกำลังไถ ไถเพื่อที่ปลูกตากดินไว้ที่นี่พี่น้องนี่ สวนป้าเตย พิกัดกับบ้านเก้าขามตำบลเก้าขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลเด้อพี่น้อง พี่ดอกกระเจียวเราปลูกไว้หลายแห่งไปเบิ่งดอกกระเจียวป้าเตย
มีแต่กระป๋อมหลายแห่ง
นี่
บ่เกิดเป็นหน่วยบ่
ดอกกระเจียวหลายเว้ย
คุณ
เหยียบย่างไปเด้อแม่ย่างไปผู้เดียวมันสิเหยียบของป่า อยู่หันละ อู้งามปล่อยให้มันขึ้นสูงเลยตัวนี้
แม่ต้อยคือบ่ถ่ายหน่อไม้เนี่ย
ถ่ายอยู่ลูกถ่ายอยู่
ตัวนั้นมันเป็นหน่วยไหน
บ่
เออ
ครับ งามพี่น้อง
เป็นหน่วยใหญ่แฮง
งามงาม ใส่ โอ้ตัวนี้เป็นหลายแห้งเนาะ
หลายแฮง
ของเฮาคือออกหน่อยๆหนึ่งออกสี่หาหนอหนึ่ง
ออกขี้หาหน่อหนึ่ง
เออ
ตัวนี้ใหญ่แฮงเลย
นี่ ไผ่เลี้ยง
บางนางก็เกิดล่ะ
บักนัดก็เกินแล้วผลไปเบิ่งทางนั้นปะ
แทงเขาเลิกแข่ง
แท่งอีหยังอ่ะ
น้ำใหม่นั่นล่ะ
น้ำ
ไม่แทงเขาเลิกแข่ง
แม่น
ตอนนี้แต่เอาออกให้เปื่อยขึ้นมา
บ่
เออ
เมื่อยเว้าน้ำร้านเบิดมือโหลดนกแก้วแจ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 ้วอยู่ เอิ้นแม่ต้อยอยู่เบิดมือโหลด พี่ยังไงพี่เบิ่งแน่ ไปถือเบิ่ง ไปจับเบิ่งจับหน่อไม้เบิ่งมันใหญ่ส่ำขาคนบ่ <laughs> มากินบ่หน่อไม้อู้สำขานั่งลงตัว นั่งลง <laughs> เฮ้ยนั่น
ตัวนี้
แนมกล้องน้ำ <laughs> ของเฮามีอยู่
ก็ใหญ่เฮีย
เออใหญ่คือกันนั่นเฮ็ดออกแล้วในป่าหน่อไม้ อย่าไปจับเด้อเฮ็ดเบื่อเด้อ
เฮ็ดเบื่อ
โอ้ยพี่น้องตอนสอดแฮะ ห้างมิมก็มี นอหนึ่งกับ3กิโลจัง
คุยเพิ่งมาอยู่ในนี้หยัง
เออ
ใหญ่เฮีย ไม่ตายไปเพียงเบิ่งกัน
ต้นนี้สิเป็น ฮะ สิแทกใส่ขาอีกบ่
เออ
เฮ้ย ขนาดคนขาใหญ่เลยเนี่ย
นี่ ซ้ำหน่อไม้เลย
เออขาซ้ำหน่อไม้เลย ไปออกเมื่อห้าวปะเตยบ่อยู่ปะ
ผลนั่นนึง ผลนั่นนึงไม่ตาย
เดี๋ยวจังมาใหม่
นั่นนึง
เออ เอาคลิปนี้ลาท่านผู้ชมก่อน คลิปหน้าพอกันใหม่เนาะสวัสดีค่ะ เกษตรผสมผสานนะ พื้นที่3 ไร่พี่น้อง สร้างรายได้ให้เบิดปีจ้ะ ไปตลาดโรงพยาบาลอาทิตย์ละ
สิเบิดเบ็ดแล้ว ไม่ตายก็สิเบิดเบ็ด
วันพฤหัสเออใกล้สิเบิดแบตละ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะ
มันบ่เห็นหุ่งยี่ล่ะ